พระบรมสารีริกธาตุคือพระบรมอัฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายหลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ พระบรมอัฐนับเป็นปูชนียวัตถุแทนพระพุทธองค์ ที่พุทธศาสนิกชนนับถือบูชาสืบมาจนถึงปัจจุบัน
พระบรมสารีริกธาตุ เหลือสิ่งเดียว ที่เป็น ส่วนสรีระของพระพุทธเจ้า พลังของพระบรมศาสดายังคงมีอยู่ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตให้รู้ว่านี่คือส่วนของพระบรมศาสดา ยังคงมีอิทธิคือความสำเร็จจากความเชื่อความสำเร็จจากการปฏิบัติตามคำสอน
ในมหาปรินิพพานสูตร กล่าวถึงเมื่อหลังจากการ